ใช้ชีวิตวันนี้เหมือนพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริง อีกหนึ่งคำสอนของปรัชญาสโตอิกที่บอกไว้ว่า จงใช้ชีวิตวันนี้เหมือนพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริง คุณเคยไหมวางแผนชีวิตประวันพรุ่งนี้ จนลืมใช้เวลาที่มีอยู่ตอนนี้ ปรัชญาสโตอิกเตือนเราว่า 1. เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าและจำกัด ทุกวินาทีที่ผ่านไปไม่สามารถย้อนกลับมาได้ อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า 2. สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่อนาคต แต่คือการใช้วันนี้ให้เต็มที่ ทำสิ่งที่มีความหมาย พูดคำที่อยากพูด แสดงความรักและความขอบคุณต่อคนรอบตัว 3. อย่าฝากชีวิตไว้กับวันพรุ่งนี้ เพราะไม่มีใครรับประกันได้ว่าพรุ่งนี้จะมาถึง ดังนั้น อย่ารอให้วันพรุ่งนี้มาถึง จงใช้ทุกลมหายใจวันนี้ให้คุ้มค่า ทำสิ่งที่ใจคุณอยากทำ และสร้างความทรงจำที่มีความหมาย เพราะชีวิตที่แท้จริงเกิดขึ้นเพียงวันนี้เท่านั้น ฝากติดตามช่องคำพูดดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ